ัีครบอ๋อแล้วถ้าละเอียดจริงๆนี่คือเขาปรับเส้นใช่ไหมใช่ถึงว่าอีลุงที่เมกา็นทางทำบอกว่ามันย้อนนั่งรอแม่ <So closer. S 1> งตีสองโซคลอเซอร์ันกดนั่งยีนเสียงเนี่ยยืนเสียงตั้งแต่เป็นเส้นเป็นเส้นด้วยวะก่อ

ใช่แต่แบบนั้นอครับชด้ีใจเป็นความคนเย่มีเพื่อนยเจอที่ี่ไปที่คไวรัสไวรัสเออก็คือเราจ่ายเงินแล้วเขาก็ไปซื้อ่ใช่ไปทำเขาเด็กๆกินวเเออก็จ่ายตังค์แล้วเขาะทำ <łość> น่ารักมีน้องเนคนัาอะให้เงินมาต้องสี่เงนกว่านอวมันสวยดลงทาด้วยน่่งมากจิบใจอ่ะคือเขาได้จะไม่รู้อ่ะไม่หายหัวแล้วพูดจริง คือแบบพวกนี้ให้สองสามทมี่มีใครถูกนี้น้อยใจมากเอาแม่บ้านที่ทํางนานฉันถูกนะจะบอกเขาสองสามทีม <ๆ S 1> ่ไม่ได้บอกที่ไม่ได้บอกเขาแล้วที่บอกเออที่ไงน้นองว่ายทำไมที่ขวัญไม่บอกมาครั้งหน้าบอกอะไรเอามาครั้งนี้จะอามาน้องวให้ละเ,เขียนเขียนมาว่าส่งบปอ่ะเฮ้ยเนี่ยนะเวลาเขาเล่นนะเขาต้องมีบวกโบนแล้วก็เออจะเล่นเป็นเล่นแบบแล้วเนี่ยบอว่าถูกไหมโบนี่พี่บอกวาถูกมากสิดบานเท่าไหร่หกร้อยหกสิบประมาณนี้มาไทยว่ะสี่หัว บาทละหกบาทละห้าสิบบาทละหกสิบอะไรประมาณ้พอนะมีแถมเออมีแถมสีบา้านจา <นะ S 2> แล้วเขาให้เงินเยอะมากเลยนะ,ม,ะยม้วนนี้ให้สองสามหลอกแวดสองไปอัดใหม่ก็ได้นะครับถ้ามันทรมานเกินไปเฟ <laughs> ังฟัง เสียงมากอะหวยมันหลบเสียงเนี่ยมัน <c oughs> มยากอ่ะ